ตำรวจ
ตำรวจน้อย
แม่จ๋า
เอ้า ตำรวจน้อยอยากไปหาแม่
แม่จ๋า
บ่ได้ใส่รองเท้า ใส่หันหน้ามาให้ป้าเบิ่งแหน่ งามบ่ จ๊ะเอ๋ สวยจังเลย ไปย่างไปอีแม่เบิ่ง เดี๋ยวป้าถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้ อีหล่ายืนงามๆ เด้อ ยืนดีๆ โอ้ย เสียดายบ่ได้ใส่รองเท้า รองเท้าบ่ได้เอามา ตำรวจไปนะหาแม่ ยืนตัวตรงๆ ยืนตัวตรงๆ เฮ้ย เอาเด้อ จ้า เดี๋ยว สวยจังสิถ่ายมุมใดดอก ป้าก็ถ่ายบ่เป็น
แม่จ๋า
ไปหาแม่
แม่ ตำรวจอยู่พี้ ตำรวจไปพู้น
ไหน
แม่จ๋า
งามบ่ค่ะ ให้แม่เบิ่งงามบ่
แม่ แม่ ตำรวจสวยวะ
สวย อีหล่าอย่าเข้าไปพุ้นมันฮก อีพ่ออยู่ไสบัดนี้
ไปมาไกลๆ
นี่ตำรวจจังได๋มีขี้มูกบัดนี้ ตำรวจเป็นหวัด <laughs> ใส่ผ้าเช็ดขี้มูกอยู่ไส
ว่าอาจจะ
เออ ถ่ายรูปกับอันนี้ อีหล่ายืนถ่ายกับอันนี้ไป ยืนถ่าย ดีไหมกับดอกไม้
ว้าย
ว้าย เฮ็ดจังซี่ อีหล่าเฮ็ดมือจังซี่ ยืนตรงๆ เฮ็ดมือเที่ยงๆ เฮ็ดมือเที่ยงๆ เฮ็ดมือตรงๆ อย่างอมือ อีหล่าอย่างอแม่ อีหล่าเฮ็ดจังซี่แม่ วันทยาหัตถ์ อีหล่าเอาอีกข้างหนึ่ง ลองเอาข้างหนึ่งเฮ็ด เอาข้างนี้ลง เอาข้างหนึ่งเฮ็ด จักว่าเขาเอาข้างซ้ายหรือข้างขวาดอก ป้าก็บ่ฮู้จัก เอาจังซี่แม่
ทหารขี่จังซี่
ทหารเฮ็ดจังซั่นติ เออ อ๋อมแอ๋มเฮ็ดจังซี่ จังซี่แม่ อ๋อมแอ๋ม จังซี่แม่ เฮ็ดคือป้าบอกนี่แม่ บ่แม่นเฮ็ดจัง <laughs> เอาเฮ็ดจังใดก็เฮ็ดโลดค่ะนะ เอ้ย ตำรวจน้อย บ่ทันได้ผ่านการฝึก บ่ทันได้ผ่านการอบรม อีหล่ายับมาอีก ยับมาใกล้ๆ ไง
ป้าเห็นไป
เห็นแล้ว แอะ ขี้มูกออกแล้ว ตำรวจอะ